น้องหญิงกับเพื่อนๆมาคาเฟ่ชื่อว่าฝากมารุม อยู่ซอยวัดเพลินเพชรจะเข้าทางพุทธมณฑลสาย4หรือพุทธมณฑลสาย5ได้หมด เจอน้องหุ่นลมเลี้ยวเลย ข้างในเขียวชอุ่มสวยงามมาก มาถึงก็จัดแจงหาที่นั่ง เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกกลัวตกน้ำมีแต่คนร่างใหญ่ๆทั้งนั้น จะบอกว่าที่นี่มุมถ่ายรูปก็สวยจริงๆ ถ่ายตรงไหนก็สวย เลือกที่นั่งได้สั่งอาหารวนไปเจ้าค่ะ วันนี้มาทานอยู่ 5 คน สั่งไม่เยอะเอาพออิ่มพอได้คอนเทนต์ สั่งไปเลยเจ้าค่ะ น้องหญิงขอเซลฟี่ก่อน ว้าวสวย หลังจากสั่งอาหารเสร็จเราก็ไปถ่ายรูปกัน ถ่ายตรงไหนก็สวยมีแต่มุมที่สวยทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะ มุมบันไดเขาก็มี จะบอกว่าถ้ามาตอนเย็นบรรยากาศยิ่งดี ร้านนี้ก็เปิด 10โมงเช้าปิด4ทุ่มเลยทีเดียว สาวๆชัวร์มีความสุขมาก ลงเรือเป็ดไปเลยเจ้าค่ะ แบบว่าสนุกจริงๆ ความสนุกพอแค่นี้ขอทานข้าวก่อน เมนูน่าทานมาก